อันนี้เรียกว่าแทบจะคลีนเลยนะ สามารถเพิ่มแรมเสริมได้นะครับ เพิ่มได้อีกแปดกิก ตอนนี้ผมใส่สองซิมแล้วก็ขึ้น แอล ที อี ทั้งสองซิม เรียกว่าเอามาดูหนังฟังเพลง เฮ้ยผมว่าใช้ได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ความละเอียดได้แค่ แอล สาม เองนะ ตอนนี้เป็น แอล หนึ่ง แล้วนะครับ มีการอัปเดตแล้วนะ Alldocube มีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้วนะทุกคน นี่สติกเกอร์กสทช ตาคุดนะครับ ในส่วนของสเปคที่วางจำหน่ายจะมีอยู่สองรุ่น แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็รุ่นแรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ อันนี้คือเซตที่มากับตัวเครื่องนะครับ เรียกว่าเซตของแถมเลยก็ว่าได้นะ มีอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็เคส เป็นเคสซิลิโคนแบบขุ่น เปิดดูพร้อมกันเลยนะทุกคน Alldocube iPlay 50 mini อ่า ตัวเครื่องนะครับ วางไว้ก่อน อันนี้ก็คู่มือการใช้งาน จริงๆ ไซส์นี้เป็นไซส์ที่ผมชอบมากเลยนะ ขนาด แปดจุดสี่ นิ้วนะครับ ผมว่าเล็กกำลังดี โอเค สายชาร์จ Type C อ่าเดี๋ยวนะ นี่ สายชาร์จ Type C สายหนา อืม นี่ หัวจะเป็นแบบ A to C นะครับ Type A to Type C สายค่อนข้างที่จะหนานะ ความยาวก็น่าจะประมาณหนึ่งเมตร แล้วก็จะมีเข็มจิ้มซิม มีอะไรอีกไหม โอเค ไม่มีละ มา มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ นี่ เครื่องศูนย์ไทยทุกคน Alldocube iPlay ห้าสิบ mini สวยเหมือนเดิม วัสดุดีทุกคน นี่มีความแน่นนะครับ ตัวนี้งานดีนะทุกคน อ่า เดี๋ยวเรามาดูก่อนที่จะมาดูรอบๆตัวเครื่องนะ มาทดสอบลองใส่ดูก่อน โอเค หนาไหม เคสนี่คืออย่างหนาเลยนะ อ่า มีปุ่ม ช่องลำโพง ไมค์ ช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด สามจุดห้า พอร์ตชาร์จ หนาไหม ดูดิ ให้เด็กใช้น่าจะแบบว่าไว้ใจได้นะทุกคน อ้อ แล้วก็ ถ้าใครอยากได้เคสแบบฝาพับนะ เขามีจำหน่ายเพิ่มด้วย เป็นเคสแบบฝาพับ ราคาก็ถือว่ากำลังดีนะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็นราคาที่ผมว่าโอเคเลยแหละ อ่ะ นี่ดูเคส มีปั๊ม Alldocube ด้วย แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกสีหนึ่ง อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเทานะครับ สีเกรย์ นี่ มีโลโก้ Alldocube เหมือนกันนะ อ่า เดี๋ยวผมใส่ให้ดูก่อน แน่นจริง อืม เฮ้ย เคสฝาพับผมว่าน่าซื้อ สมมุติว่าซื้อไปให้เด็กใช้นะ หรือว่าให้ผู้ใหญ่ใช้นะ แบบมีฝาพับนี่น่าจะแบบว่าน่าจะโอเคกว่านะครับ วางได้ไหม อ่า เนี่ยตั้งได้ เน้นตั้งแบบแนวนอนนะครับ นี่เห็นไหม เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ แนวนอน อ่ะ ปิดได้ นี่มีสองสีให้เลือก สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจก็ไปตามกันได้นะ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ เดี๋ยวเรามาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกันต่อเลยนะ ที่ด้านบนนะครับ นี่เรียกว่าด้านบนนะ กล้องอยู่ตรงนี้ ด้านบนจะมีพอร์ตชาร์จ พอร์ตชาร์จอยู่ด้านบนนะทุกคน ปุ่มปิดเปิดเครื่อง ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ที่ด้านซ้ายจะมีช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด สามจุดห้า ไมค์ ถาดใส่ซิม สำหรับถาดใส่ซิมจะเป็นแบบไฮบริด สามารถใส่ซิมขนาดนาโนซิมได้สองซิม ตัวนี้รองรับ สี่จี ทั้งสองซิม หรือว่าจะใส่หนึ่งซิมกับอีกหนึ่งเมมก็ได้นะ ในส่วนของเมมรองรับความจุสูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ อ่า ซิมหนึ่ง อ่า ซิมสอง นี่ใส่ได้สองซิมแบบนี้ หรือว่าเราจะเลือกเป็นใส่หนึ่งซิมกับอีกหนึ่งเมม ก็จะเป็นแบบนี้ ที่ด้านล่างก็จะมีลำโพง รุ่นนี้ลำโพงหนึ่งตัว เดี๋ยวในส่วนของเรื่องเสียง เดี๋ยวเรามาทดสอบกันอีกทีนะครับ มาที่กล้องหน้า กล้องหน้า ห้าล้านพิกเซล มาที่กล้องหลังนะครับ สำหรับกล้องหลังเนี่ยความละเอียด ห้าล้านพิกเซล วัสดุของตัวเครื่องเป็นโลหะนะครับ เวลาจับนี่เย็นๆนะ ตัวเครื่องไม่ค่อยหนานะ น้ำหนัก สองร้อย กว่ากรัมอ่ะ เกือบสามขีด ให้เด็กใช้ได้นะ ไม่ได้หนักมากนะครับ ถ้าเทียบกับมือถือก็มือถือหนึ่งเครื่องครึ่งนะ ประมาณนี้ ผมลอกฟิล์มกันเปื้อนออกก่อนนะครับ นี่ ที่หน้าจอจะมีติดฟิล์มกันรอยมาให้จากโรงงาน โอเค มาเปิดเครื่องดูพร้อมกัน Alldocube Power by Android เปิดเครื่องมารูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ดูแอปนะครับ นี่ ไม่มีแอปแฝงนะ อันนี้เรียกว่าแทบจะคลีนเลยนะ มาดูที่การตั้งค่า อ่า ผมเช็คที่แอปก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวนี้จะรีวิวอะไรนะ ต้องเช็คด้วยนะ มีแอปฟงแอปแฝงไหม ส่วนใหญ่ก็เป็นของพวก Google Service นะทุกคน เรียกว่า clean มาก อันนี้ clean เลยแหละ อ่า พื้นที่เก็บข้อมูล ตัวนี้ความจุของตัวเครื่องนะครับ หกสิบสี่ กิก ใช้งานไป เก้าจุดห้า กิก ก็มีเนี่ยระบบนะ ระบบอย่างเดียว เก้าจุดสี่ แอป เก้าสิบเอ็ด เมก โอ้โห เรียกว่า clean เลยแหละ Memory Fusion ตัวนี้สามารถเพิ่มแรมเสริมได้นะครับ สามารถเพิ่มได้อีก แปด กิก รวมเป็น สิบสอง กิก อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ดูก่อนนะ ตอนนี้ สี่ กิก พอเปิด Mem Fusion อีก แปด กิก นี่เห็นไหม สี่บวกแปด ถ้าใครไม่อยากเปิดสามารถกดปิดได้ อ้าว กดปิดแล้วมันรีสตาร์ทเลย <laughs> ตอนนี้กดปิดแล้วนะ โอเค แล้วก็มาดูในส่วนของขอบของตัวเครื่องนะครับ ดูขอบนะ ขอบด้านข้างตรงนี้ ศูนย์จุดหก เซน ขอบด้านบนด้านล่าง หนึ่ง เซน น้ำหนัก ใช้ได้ เนี่ย ถือกำลังดีเลยนะทุกคน ในส่วนของฟอนต์ใช่ไหม ตรงนี้นะ ขนาดการแสดงผลและข้อความ เราสามารถปรับได้ อ่ะ ดูแนวนอนดีกว่าใช่ไหม เดี๋ยวมาดูขนาดนะ ขนาดเล็กสุดนะครับ เล็ก กลาง ใหญ่ ใหญ่มาก โอ้โห อันนี้ถ้าให้ผู้สูงอายุใช้นี่คือเรียกว่าเห็นชัดอะ ดู และไม่ใช่แค่ใหญ่นะ ปรับตัวหนาได้ด้วย โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ เดี๋ยวคงต้องติดตั้งแอปก่อนนะ ที่หน้าจอหมุนได้สี่ด้านเลยนะครับ ในส่วนของ Control Center นี่ Control Center ด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันนะ Control Center หรือว่าแผงควบคุม โอเคไหม เดี๋ยวผมขอตัวไปติดตั้งแอปแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งแอปเสร็จแล้วนะ นี่ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของแอปธนาคารสามารถติดตั้งได้ตามนี้เลยนะ ไทยดีทางรัฐเป๋าตังติดตั้งได้ แล้วก็แอปโซเชียลแอปใช้งานพื้นฐานทั่วไปก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะ Face TikTok Line Netflix จุก Disney Plus หรือว่าจะเอามาเล่นเกมเบาๆอย่าง อาร์ โอ วี ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อน นี่ ตอนนี้ผมใส่สองซิมนะ แล้วก็ขึ้น แอล ที อี ทั้งสองซิม เดี๋ยวมาลองโทรออกกันดูนะครับ เวลาที่เรากดโทรออกจะเป็นเหมือนการเปิดลำโพงแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองฟังเสียงดู
ลูกค้านูโมบายและซิมโกโมสนใจสมัครเน็ตบ้านกดหนึ่ง
แต่ถ้าใครต้องการความเป็นส่วนตัว เขาก็จะมีช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด สามจุดห้า นะครับ เราสามารถใช้หูฟังในการโทรได้ หรือว่าจะใช้หูฟังแบบไร้สาย ใช้งานเป็นแบบบลูทูธแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็คือในส่วนของการโทรนะครับ แล้วก็ผมอยากให้ดูตรงนี้ก่อน มาดูที่กล้องนะ เวลาสแกนก็ง่ายนะครับ แค่เข้ามากดอื่นๆ แล้วก็ คิว อาร์ code เท่านี้เอง สแกน คิว อาร์ code อ่ะลองดูนะ ได้ละ อันนี้ของแท้นะ ได้รับมาตรฐานมอกด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของโซเชียลกันบ้าง ลองดูนะ เฟซ อ่าเดี๋ยว ผมเคลียร์แอปให้ดูก่อน อ่ะตอนนี้ไม่มีอะไรนะ เคลียร์แอปแล้วนะครับ เข้าเฟซ เห็นไหม โหลดไม่นานนะ แป๊บเดียวเอง การใช้งานลื่นๆ มาดู TikTok กันบ้าง ดูนะครับ สามารถใช้งานกันได้แบบตามปกติเลยนะ โอเค มาทดสอบเปิดสองหน้าจอกันดู แยกด้านบน ด้านล่าง อ่ะ นี่ สองหน้าจอสามารถใช้งานได้ ขยับได้ ขยับได้นิดหน่อยนะ มาทดสอบ YouTube นะครับ สามารถดูได้ความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate อ่ะ มาดูกัน นี่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะทุกคน ลื่นๆ นี่เป็นยังไงบ้าง ลื่นไหม โอ้โห เรียกว่าเอามาดูหนังฟังเพลง เฮ้ย ผมว่าใช้ได้ อ่ะ เดี๋ยวลองดูอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้ผมเปิดที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate เหมือนกัน นี่ อ่ะ แล้วลองดู ลื่นไหม คราวนี้มาดูในส่วนของ Netflix กันก่อนนะครับ สำหรับ Alldocube iPlay 50 mini ปี สองพันยี่สิบห้า นะ คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นค่า วาย วาย แอล หนึ่ง ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ Full เอช ดี ซึ่งก่อนหน้านี้ความละเอียดได้แค่ แอล สาม เองนะ ตอนนี้เป็น แอล หนึ่ง แล้วนะครับ มีการอัปเดตแล้วนะ
ทานให้อร่อยนะเจ้าค่ะ
ขอรับ วันนี้กินของดีๆกันนะนี่ไก่นะกินให้เต็มที่เลย
看谁能得今天的灯魁，敢吗？
แล้ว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 ท่านรู้ไหมเจ้าคะว่าฉันมาที่นี่ทำไม แล้วจะได้กลับไปไหม แล้วกลับเมื่อไหร่เจ้าคะ
ข้ากำลังจะไปยับยั้งเขา
งั้นขอผมไปด้วยสิ
หมอนี่มันสติไม่ดี เป็นพวกโรคจิต
巴が行くじがないの方程式いけないいけない事柄なんてないから。
เดี๋ยวมาทดสอบเสียงจากจุกกันบ้าง
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร คลิกคลายโลกมันเปลี่ยนไป มองไปทางไหนสวยงาม
ตาต่อตากับเธอเจอเจอคราวนี้แบบตัวต่อตัว
ใครจะเอาอะไร ชวนไปทำอะไร ต้องขอวันนี้เอาไว้สักวัน
เอ๊ะชวนกันอีกนานมากชักไม่ค่อยดี หรือหน้าตาที่ดูมวยเห็นแล้ว
และยังมาหาว่าฉันคนเนี้ยเป็นเด็กกระโปโล
และนี่ก็คือในส่วนของเรื่องเสียง อ่า เดี๋ยวผมว่าเรามาทดสอบเกมกันบ้างดีกว่านะครับ ต้องบอกก่อนว่าสเปคของรุ่นนี้ Unisoc ที หกศูนย์หก เนี่ย อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นเกมสักเท่าไหร่ คะแนนอันตุตู้ของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสน บวกนะ เอาเป็นว่าถ้าเราเอามาลองเล่นเกมจะเล่นได้ไหม และเล่นเป็นอย่างไรบ้าง ไป เดี๋ยวผมทดสอบให้ดู มาดูที่การเล่นเกม อาร์ โอ วี นะครับ ก่อนอื่นผมจะบอกว่าด้วยความที่เขามีลำโพงข้างเดียวนะ เวลาที่เราเล่นเกมเนี่ย ผมแนะนำให้กลับด้านแบบนี้ เพราะว่าไม่งั้นเวลาที่เราถือนะ มันก็จะไปโดนลำโพงใช่ไหม แต่ด้วยความที่เป็นแท็บเล็ตเนี่ย เราเล่นด้านไหนก็ได้ แล้วก็แต่ละด้านของเขาเนี่ยสมมาตร มาที่การตั้งค่าผมจะปรับกลางแบบนี้ แล้วก็ frame rate เปิดสูง อ่ะ มาลองดู ดูนะ ขนาด แปดจุดสี่ นิ้วนี่แบบโห ใช้ได้เลยนะ กำลังดีเลยทุกคน อืม แล้วก็การทัชทำได้ดีนะครับ การ touch skill ถ่าย skill ทำได้ดี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ้าว เข้าไม่ได้ โอ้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  ไปไหนจ๊ะ ไปไหน ชอบขนาดนี้จังเลย แปดจุดสี่ นิ้วผมว่าเนี่ยกำลังดีแล้วแหละแท็บเล็ต โหยิ่งถ้าให้เด็กเอาไปใช้เรียนออนไลน์นะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
<laughs> ได้ไหม เยี่ยม อืมตายไม่ได้ตายไม่ได้ frame rate ค่อนข้างที่จะนิ่งนะทุกคน ปรับแบบนี้ frame rate นิ่งสบายๆนะ ก็ถือว่าเอามาเล่น อาร์ โอ วี ได้อยู่นะครับ นี่เป็นไงทดสอบให้แล้วนะ โอเคมาสรุปกันสำหรับ Alldocube iPlay 50 mini ถามว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยยังน่าใช้ไหม บอกได้เลยว่าตอนนี้ก็ยังน่าใช้อยู่ ด้วยราคาที่ไม่สูงมาก สามารถใส่ซิมโทรออกได้ ใช้งานได้ สอง ซิม ดูหนังดู Netflix ได้ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี โอ้โห อันนี้ก็เรียกว่าใช้ได้แล้วนะ น้ำหนักเบา ไม่หนักมาก จุดสังเกตลำโพงมีหนึ่งตัวเท่านี้เองนะครับ ลำโพงมีแค่ตัวเดียวนะ ที่ผมใช้งานก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะ เขาจะมีเคส มีอะแดปเตอร์ที่ได้มาตรฐานแบบนี้ แถมมาให้เรา อันนี้คือเซ็ต สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าใครเน้นเก็บข้อมูลเยอะๆ หรือว่าอยากจะโหลดเกมเพิ่มมากกว่านี้นะครับ ผมแนะนำรุ่นรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ในส่วนของเคสแยก ถ้าใครอยากซื้อเขาก็มีจำหน่ายนะครับ นี่เห็นไหม เคสแยกก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ และที่สำคัญตัวนี้มีประกันศูนย์ หนึ่ง ปี นี่ เดี๋ยวถ้าผมไปเจอแท็บเล็ตตัวไหนของ Alldocube ที่ดูน่าสนใจอีกนะ ผมจะจัดมารีวิวให้ทุกคนดูอีก ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ และนี่ก็คือ Alldocube iPlay 50 mini แท็บเล็ตขนาด แปดจุดสี่ นิ้ว โอ้โห ที่โทรออกได้ แหม น่าใช้มาก